สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์นะครับ ประมาณ6 โมง
รถเสียง
ยัง ไม่รู้จะไปไหนนะครับ ตอนเย็นนี้ พอดีคนที่บ้านทำกับข้าวไว้ให้ มี แกงเห็ด อันนี้ก็ แมงเขาเรียกว่าแมงอะไรนะ ถ้าเป็นภาคกลาง แมงอะไรนะครับ
ปีศาจ
ปลาอะไรปลากระทิงเหรอครับ
ปลาดุก
ปลาดุก นี่ตำถั่ว คนที่บ้านตำมาให้ วันนี้ไปโซนภาคอีสานหมดเลยนะ อาหาร แล้วนี่มี คนเขาบอกว่าอยากให้กินซอยจุให้ดูหน่อยนี่ครับ เขาไปได้เนื้อ พะเยามานะ เพื่อนเอามาฝาก เนื้อโคขุน จะเริ่มกิน เบาๆก่อน แกงเห็ด ตำถั่วครับ น้ำเก๊กฮวยนะครับ ดับกระหายหน่อย
เพื่อน
น้ำเก๊กฮวย นะครับ ฮวย
ไม่ได้ไปเก็บตังค์ให้ด้วย100คนละ50 บาท
On the rock
บ่บัญญาพอกันพุ่นละจะค่อยให้
นะครับ
วันนี้ใครไปไม่รู้นิกกี้หรือเปล่าไม่รู้ เขาน่าจะแชร์กัน อ๋อเหรอคันเดียวโคโล อืม เฮ็ดหยังไปฝอยหยังอยู่หันเมียบ้านเมียซอง
นะครับ เนื้อแบบบางๆ นุ่มมาก
กินไรด่า
ฝนยังไม่ตกนะครับวันนี้ น่าจะ บางคนอาจจะออกไปกิน ข้าวนอกบ้าน
ไปหาขูดงานก็ดีอยู่ละ
แต่เดี๋ยวพอกินเสร็จน่าจะ ต้องไปเที่ยวข้างนอกครับรอโทรศัพท์ รอเพื่อนโทรตาม
คักอยู่ดอก คักอยู่ดอก
วันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวครับ